นี่เลยค่ะพี่ๆใครนะคะที่คอยไฟเสียนะคะพี่ๆขาคอยไฟแบบว่าไฟจ่ายไม่สุดนะคะไฟจ่ายไม่ดีนะคะลูกค้าขานี่หนูมาแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยตัวนี้นะคะจะเป็นงานคอยไฟหัวเทียนแต่งนะคะลูกค้าตัวนี้จะมีทั้งคาบูแล้วก็หัวฉีดเลยนะคะมี2รุ่นให้เลือกเลยนะลูกค้าตัวนี้สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะคะแต่แค่ลูกค้าแบบว่า กดให้ถูกรุ่นนะกดให้ถูกรุ่นรถของลูกค้านะคะว่าลูกค้าใส่เป็นงานคาบูหรือว่างานหัวฉีดนะคะพี่ๆตัวนี้ที่หนูถืออยู่จะเป็นงานของ CDI นะคะเป็นของคาบูนะใครขับคาบูนะคะลูกค้ากดของคาบูไปได้เลยใครขับหัวฉีดกดของหัวฉีดไปได้เลยนะคะตัวนี้ราคาเริ่มต้น199 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะได้ไปแล้วนะคะใส่แล้วนะคะรับประกันไฟแรงขึ้นแน่นอนนะคะพี่ๆราคาเริ่มต้น199 บาทเท่านั้นนะคะของ KTC นะคะลูกค้าตัวนี้นะงานตัวส้มแบบนี้นะคะลูกค้าใครสนใจนะพี่ๆจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยเป็นงานดีๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะงานตัวสีส้มแบบนี้นะใครสนใจนะคะกดได้เลยนะสินค้าพร้อมจัดส่งค่ะ